สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ เฉลยข้อสอบแข่งขันของประเทศเวียดนามกัน VIMC 2025 แข่งเมื่อวันที่ 14-19 สิงหาคม 2025 ข้อสอบเป็นประเภททีมนะคำถามข้อที่ 5 จากภาพ A B C D เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู มีพื้นที่ 2,025 ตารางเซนติเมตร AB ขนานกับ CD E เป็นจุดบน AB M R T เป็นจุดตัดของเส้นมัธยฐานนะรูปสามเหลี่ยมเลยนะ AED ก็จุดตัดเส้นมัธยฐาน สามเหลี่ยม BCE อันนี้ก็เป็นจุดตัดของเส้นมัธยฐาน สามเหลี่ยมนะ BCE อันนี้ก็เป็นจุดตัดของเส้นมัธยฐาน จงหาพื้นที่แรงเงาอันนี้นะพื้นที่รูปสามเหลี่ยม MRT นะวิธีทำในคลิปนี้นะ เด็กชายฉลาดเด็กชายเฉลียวมาดูกัน เด็กชายฉลาดนะวาดรูป A B C D สี่เหลี่ยมคางหมู E เป็นจุดอยู่บนด้าน AB นะจากโจทย์นะจุดใดๆก็ได้นะ วาดรูปเข้าใจง่ายก็กึ่งกลางนะ F เป็นจุดกึ่งกลางด้าน AE M จุดนี้เป็นจุดกึ่งกลางด้าน AD ตัดกันที่นี่ที่จุด M จุดตัดของเส้นมัธยฐาน G เป็นจุดกึ่งกลางของ BE อันนี้จุดกึ่งกลางของ BC แล้วก็ลากเส้นมาตัดกันเส้นมัธยฐานตัดกันทำนองเดียวกันนะอันนี้ก็เส้นมัธยฐานตัดกัน วาดรูปเรียบร้อยแล้วนะให้เห็นจุดตัดของเส้นมัธยฐานด้วยเด็กชายฉลาดวาดรูป เดี๋ยวเราจะหาพื้นที่อันนี้กัน สามเหลี่ยมสีเหลืองเนี่ยจุดนี้เป็นจุดตัดของเส้นมัธยฐานฉะนั้นสัดส่วนด้านนี้ก็2 ต่อ 1สามเหลี่ยมด้านนี้เหมือนกันนี่เป็นจุดตัดของเส้นมัธยฐานนะอันนี้ก็1นี่ก็2สัดส่วนเท่ากันเพราะฉะนั้น MT ขนานกับ AB แล้วขนานกับ CD ด้วยเพราะว่า รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู นะพอขนานกันแล้วนะสัดส่วน D มาถึงจุด I I มาถึงจุด E ก็ต้องเป็น2 ต่อ 1 นะนี่คือเหตุผลว่าทำไมสัดส่วน DI ต่อ IE จึงเป็น2ต่อ1นะ เริ่มต้นที่ M เป็นจุดตัดของเส้นมัธยฐานนี่2ต่อ1 T เป็นจุดตัดของเส้นมัธยฐานอันนี้ก็2ต่อ1นะและฐานตัวนี้กับฐานด้านนี้ขนานกันเพราะฉะนั้น MT ก็ขนานกับ พื้น CD สัดส่วน DI ต่อ IE 2ต่อ1 MI EF 2ต่อ3เพราะว่าตัวนี้2ต่อ1นะด้านนี้กับด้านนี้ก็2ต่อ3 MI ก็เป็น2ส่วน3 EF นะแต่ EF มันคือครึ่งหนึ่งของ AE งั้น MI ก็คือ1ส่วน3 AE ทำนองเดียวกันนะด้านนี้มองด้านนี้บ้าง HT ก็เป็น1ส่วน3ของ EB MI บวก HT ก็เป็น1ส่วน3 AE บวก EB ก็คือ1ใน3ของ AB นั่นเอง สามเหลี่ยมสีฟ้า IH ต่อ CD นี่1ต่อ2เพราะฉะนั้น IH ต่อ CD ก็1ต่อ3ย้ายข้างมานะ เริ่มใหม่ MT แบ่งเป็น3ชิ้นชิ้นที่1ชิ้นที่2ชิ้นที่3บวกกัน จับคู่ตัวนี้ นะคู่นี้บวกกันได้เป็น1ส่วน3 AB IH คือ1ส่วน3 CD เพราะฉะนั้น MT ก็คือ1ส่วน3นะผลบวกของเส้นคู่ขนานอันนี้ นะเด็กชายฉลาดเดินทางมาเรื่อยๆมาดูส่วนสูงกันบ้าง นะ จุดตัดของเส้นมัธยฐานก็แบ่งสัดส่วนเป็น1ต่อ2มองด้านนี้บ้างนี่ก็จุดตัดของเส้นมัธยฐานก็แบ่งสัดส่วนเป็น1ต่อ2เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นส่วนสูง h ส่วน3 h ส่วน3 h ส่วน3เท่ากัน MT เท่ากับ1ส่วน3 AB บวก CD มาจากหน้าที่5นะ2025เท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูโจทย์กำหนดให้1ส่วน2บวก นะผลบวกของด้านคู่ขนานคูณสูง สามเหลี่ยม MTR 1ส่วน2คูณฐานคือ MT คูณสูงคือ h ส่วน3 MT แทนค่าจับกลุ่มใหม่ในวงเล็บคือพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู ได้9ก็เป็น225อันนี้คือวิธีทำของเด็กชายฉลาด สามเหลี่ยมคางหมูใดๆ นะ E อยู่ตรงไหนก็ได้นะ ต่อไปดูเด็กชายเฉลียวบ้าง เด็กชายเฉลียวนะ ข้อสอบเป็นเติมคำในช่องว่าง ไม่ได้เป็นข้อสอบแบบแสดงวิธีทำเขียนตำรานะ ก็มองว่า A B C D เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือสี่เหลี่ยมคางหมูชนิดหนึ่ง นะ มันเด็กชายเฉลียวมองเป็นโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรละ AB ขนานกับ CD E อยู่ตรงไหนก็ได้ก็ให้อยู่ตรงกลางก็แล้วกันคิดเลขง่ายดิ นะ เสร็จแล้วก็เอาเรื่องพิกัดมาช่วยนะ0 0 24 0 24 24 0 24นะทำไมเด็กชายเฉลียวใช้เลข24ล่ะ เพราะเขารู้ว่าเดี๋ยวต้องมีการหารได้2เพราะนี่จุดกึ่งกลางเห็นไหม เดี๋ยวจะมีการหารได้3เพราะว่าเส้นมาตรฐานเนี่ยจุดเซนทรอยด์มันจะแบ่งเป็น1ต่อ2นะก็เลือกที่2หารลงตัว3หารลงตัว นะ6ก็ได้ นะนี่เขาเอา24นะจะได้ทุกผลทุกแห่งพิกัดจุดต่างๆจะได้เป็นจำนวนเต็มหมดจะได้คิดเลขง่ายนี่คือเด็กชายเฉลียว นะโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรเลือกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เลือกพิกัดให้คิดเลขง่ายนะ0 0 24 0 24 24แล้วก็0 24อ่ะมาดูต่อไปนะเด็กชายเฉลียวจะหาตำแหน่งต่างๆได้ยังไงนะ จุดกึ่งกลางหัวท้ายบวกกันหาร2เห็นไหมเป็นจำนวนเต็มกึ่งกลางหัวท้ายบวกกันหาร2อันนี้ก็กึ่งกลางหัวท้ายบวกกันหาร2รู้พิกัดละ เนื่องจากสัดส่วนนะ2ต่อ1ถ้าเรามองเป็น 4K ต่อ 2K ก็ได้ นะพอมองแบบนี้เนี่ยนะจาก0มา6มันก็เลยแบ่งคนละ4อันนี้ก็4บนล่างนะสัดส่วนเป็น2ต่อ1ตัวนี้ก็เป็น16เพราะว่าส่วนสูงจากนี่มาถึงนี่24เนี่ย24หาร3คือ8เอามา2ส่วนก็เป็น16นะตัวนี้จะคิดเลขใหม่ก็ได้หรือจะคิดเรื่องสมมาตรก็ได้16ก็16เหมือนกัน นะ ตัวนี้พลิกมาด้านนี้ก็เป็น20นั้นจะใช้สัดส่วนหรือใช้สมมาตรก็ได้นะ จุดเซนทรอยด์นะ ส่วนสูงนี่คือ8 3 24เอามา1ใน3ก็8ได้พิกัด R แล้ว พอรู้พิกัด MT ความยาวตัวนี้ก็เป็น16ฐาน16สูง8พื้นที่ก็64งั้นพื้นที่สามเหลี่ยมรูปนี้64เด็กชายเฉลียวนะเอาเลขลงตัวมาใช้ถัดไปก็บัญญัติยาง24กำลัง2ตารางเซนติเมตรสามเหลี่ยมมีพื้นที่64ถ้า1ก็เอา24กำลัง2ไปหารโจทย์กำหนดให้เป็น2025ก็เอามาคูณ ได้พื้นที่รูปสามเหลี่ยมเป็น225ตารางเซนติเมตร เน้นอีกครั้งนะเด็กชายเฉลียว ได้คำตอบเติมคำในช่องว่างได้คะแนนเต็ม แต่เป็นข้อสอบแบบแสดงวิธีทำถามครูผู้สอนก่อนว่ายอมไหมนะแต่สำหรับเด็กชายฉลาด ใช้ได้ตลอดกาลทุกกรณี พบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ